สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งผัดผงกะหรี่นะคะทำแบบบ้านๆนะคะ ทำแบบกินง่ายๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะจุดแก๊สก่อน เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวพอเหลืองๆนะคะ ไม่ต้องให้มันไหม้นะคะ พอหอมๆ กุ้งนี้จะเป็นกุ้งไซส์เล็กนะคะ กุ้งขาวไซส์เล็ก Cream จะเอาเป็นหัวใส่ไปด้วย แต่ว่าเราจะเอาตรงหนวดออก แล้วเราจะไม่ผ่านะคะ เพราะว่ามันตัวเล็กมากค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วเราผัดก่อนนะคะ กุ้งมีแต่ไซส์เล็กนะคะ ไม่มีไซส์ใหญ่เลย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวทำกุ้งเป็นกุ้งไซส์ใหญ่ให้ดูนะคะ อันนี้เราจะทำแบบกุ้งสุกประมาณไม่ต้องให้สุกร้อยนะคะ อันนี้ก็พอหอมๆแล้วค่ะ เราก็ค่อยใส่ ผงกะหรี่ไปเลยค่ะ กุ้งเนี่ยจะสุกง่ายมากค่ะ เห็นไหมคะ กุ้งมันตัวเล็กแล้วมันเวลาเราแบบทำกับข้าวแล้วมัน จะให้มันจะเละอะ ต่อไปเราจะใส่ เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะจะมีพริกเผานะคะ มีพริกเผา มี พริกไทยป่นนะคะ น้ำมันหอย2ช้อนค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เราใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ไข่ ค่ะใส่ไปเลย ใส่ตามใจชอบนะคะ แล้วก็คาร์เนชั่นค่ะ นมสด ถ้าได้ปลาหมึกนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ เมื่อกี้ที่อยู่ในถ้วยเมื่อกี้นะคะ ที่เราเป็นเราจะทำแบบปรุงไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอพักหนึ่งนะคะ รอสักพัก น้ำเยอะมาก แต่มันก็จะแข็งนะคะ มันจะเกาะตัวเพราะว่า เราใส่ไข่ ใครชอบใส่ไข่เยอะๆ เราทำกินเองนะคะ นะคะ มันจะเป็น ขาดไม่ได้เลยนะคะ จะเป็นพริกแดงนะคะ แล้วก็ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมที่เรามาหั่นแล้วนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยค่ะ คื่นช่ายนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ โอ้หอมจังเลย เริ่มได้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าจะออกมาแบบไหนนี่ค่ะ นี่ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หอมมาก ไม่ต้องชิมค่ะ แค่ดมกลิ่นก็อร่อย เพราะทำกินบ่อยอยู่ค่ะ ว้าว เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานนะคะ ว่า จะออกมาแบบไหนน่ากิน น่ากินมากเลย มาจัดใส่จานนะคะ จัดใส่จานเลยค่ะ นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ